วัลย์ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพอำนาจวิลาวัลย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งปราจีนบุรีพรรคภูมิใจไทย ผมมีเรื่องปรึกษาเลยกับท่านประธานผ่านไปยังกรมศิลปากรนะครับ กับสมบัติของชาติโบสถ์เก่าอายุกว่าร้อยปีนะครับโบสถ์เก่าวัดแสงสว่างสร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเป็นโบสถ์ก่ออิฐถือปูนขนาดเล็กรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าห้าช่องหน้าต่างประตูเข้าออก หน้าหลังด้านละสองบานนะครับกลางหน้าบันมีรูปพญาครุฑ ระบายสีนะครับห้องสวยครับขอเปลี่ยนภาพเลยครับ และมีรูปภาพจิตรกรรมฝาผนัง เป็นรูปพระพุทธเจ้าประทับใต้ต้นโพนะครับภายในโบสถ์ มีพระพุทธ ภายในโบสถ์มีพระพุทธสมศรีสุขากรสันติยาธรณลารักษ์มุนินนะครับเป็นพระนามที่ผมเด็จพระสังฆราชเป็นผู้ประทานให้ครับ ท่านประธานครับโบสถ์เก่าหลังนี้ได้ทำการซ่อมแซมมาสองครั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับแล้วก็อีกครั้งที่สองเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ การซ่อมบำรุงครั้งที่สองเป็นที่น่าเสียดายที่ชาวบ้านซ่อมแซมโดยการเปลี่ยนกระเบื้องหลังคาโบสถ์จากกระเบื้องดินเผาเป็นกระเบื้องลอนเล็กนะครับ ทำให้ความสวยงามลดลงตอนนี้โบสถ์อยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมอย่างมาก แต่ถ้าให้ชาวบ้านซ่อมแซมกันเองผมเกรงว่า โบราณสถานนี้จะถูกทำลายไปและที่สำคัญ องค์พระประธานที่เป็นที่สักการะของชาวบ้าน ที่สมเด็จพระสังฆราชประทานชื่อให้นะครับมีรอยแตกร้าวในช่วงมือขวาขององค์พุทธรูป ถ้าปล่อยไว้ผมเกรงว่าจะเสียหายมากกว่านี้อยากให้ทางท่านประธาน ประสานไปยังกรมศิลปากรให้เข้าไปช่วยซ่อมแซมเพื่อให้ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์และพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพราะนอกจากโบราณ นอกจากโบสถ์เก่าแห่งหลังนี้แล้วบริเวณวัดยังมีพระธาตุพุทธมงคลสร้างเมื่อสมัยรสองนะครับตอนนี้ขึ้นทะเบียนเป็นเขตโบราณสถานเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และยังมีอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับตามประวัติศาสตร์พื้นที่บริเวณนี้ ได้เป็นที่ประทับพัก แรมก่อนที่ท่านจะยกทัพไปตีเมืองจันทร์นะครับและในละแวกเดียวกันยังมีโบราณสถานอีกหลายแห่งที่ให้ท่องเที่ยวนะครับมีพระพุทธบาทคู่มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่วัดสับมรกตและมีต้นโพ ต้นศรีมหาโพธิ์อายุกว่า สองพัน ปีนะครับซึ่งนำหน่อมาจากต้นศรีมหาโพธิ์ต้นที่พุทธเจ้าทรงตรัสรู้ปัจจุบันเป็นสัญลักษณ์ของเมืองปราจีนบุรีครับฝากท่านประธานประสานไปยังกรมศิลปากรด้วยครับขอบคุณครับ
ตอบว่า